หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 29 ขบวนเดินของชุดปฏิบัติการเริ่มออกเดินทางต่อไปอีก คราวนี้ไม่ต้องระวังพวกที่จะตามมาข้างหลังอีกแล้ว คงเหลือแต่ทางด้านหน้าเท่านั้นที่อาจต้องจ้าเอ๋กับพวกมัน สถานการณ์ทางค่ายฟูหยางที่เป็นจุดหมายปลายทางของภารกิจ ถ้าชุดปฏิบัติการสามารถยังรู้ระยะทางได้ คงมีกำลังใจที่จะเดินกันอีกมาก เพราะคงใช้เวลาอีกไม่เกิน10 วัน หรืออาจจะน้อยกว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์อื่นใดมาแทรก ที่นั่นใครที่เห็นก็ตอบได้ทันทีว่ามันคือคุก รั้วที่ทำด้วยไม้สูงทั้งต้นปักเรียงรายกันล้อมรอบอาณาบริเวณที่เป็นวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ200 เมตร ความสูงของรั้วราวๆ5 เมตร ไม่มีทางที่คนคุกจะกระโดดออกมาได้ ไม่เพียงแต่เท่านั้นทุกๆระยะ50 เมตร ป้อมที่ถูกสร้างอย่างแข็งแรงชนิดกันกระสุน กันฝน กันแดด เป็นการสร้างอย่างถาวร ปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร กับคนที่เป็นยาม2คนในเวลากลางวัน และ4คนในเวลากลางคืน แค่นั้นน่าจะเพียงพอสำหรับคุกธรรมดา แต่นี่มันเป็นคุกพิเศษที่คนในคุกนั้นคือเชลยสงคราม ดังนั้นที่ใต้ป้อมแนวรั้วจึงถูกสร้างให้เป็นที่พักนอน ซึ่งคน 7-8 คนนอนพักประจำอยู่ คนนั้นไม่เท่าไหร่หรอก แต่หมาที่มันเลี้ยงเอาไว้นี่สิ หมาพวกนี้ได้รับการฝึกดมกลิ่นสะกดรอยตามศัตรูมาแล้วเป็นอย่างดี บ่อยครั้งที่มีการฝึกหมาพวกนี้ให้ออกไล่ล่าเชลยที่แหกคุก นี่คือขีดความสามารถของหมาไล่ล่า รอบบริเวณที่มีทางเข้าออกเพียงทางเดียวคือประตูค่าย คนที่เป็นยาม2คนประจำอยู่ที่นั่น ลวดหนามที่สานกันถี่ยิบเป็นบานประตูที่นานๆจะเปิดสักที โอกาสที่จะเปิดก็คือเมื่อครั้งที่รถนำอาหารมาส่งเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามันจะเปิดออกทุกๆ15 วัน นอกนั้นไม่เคยเปิดเพราะไม่มีความจำเป็น หมู่บ้านฟูหยางห่างออกไปประมาณ2 กิโลเมตร และห่างจากชายแดนลาวเวียดนามประมาณ10 กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านที่โดดเดี่ยวมาตั้งแต่โบราณกาลไม่เคยมีความเจริญจากภายนอกเข้าไปถึง ไม่มีข่าวคราว เรื่องราวของโลกหรือใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่พวกชาวบ้านได้รู้ได้เห็นมีเพียงเฉพาะที่ทหารในค่ายไปบอกไปเล่าให้ฟังเท่านั้น สุดเขตแดนประเทศทั้งสอง ผู้คนคงอยู่กันอย่างตามมีตามเกิด เงินทองดูจะไร้ความหมาย เพราะถึงมีก็ไม่มีสินค้าสิ่งของให้ไปซื้อ ความสงบในอดีตมาเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวียดนามเหนือเข้ามามีบทบาททางการรบนี่เอง ทหารเริ่มเข้ามา ชาวบ้านจึงเริ่มมีความเปลี่ยนแปลง บรรดาเชลยที่อยู่ในค่ายนั้น ชาวบ้านจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเกี่ยวข้องมากนัก ในความรู้สึกแล้วชาวบ้านต่างเกลียดชังเหล่าเชลยพวกนี้ ทั้งนี้เนื่องจากทหารพยายามที่จะป้ายความผิดความไม่ดีความเลวร้ายของเชลยให้ฟังอยู่เสมอว่าเชลยเหล่านี้คือทหารของประเทศที่กดขี่ข่มเหงชาวเวียดนามเป็นประเทศที่ลุกลานชาวเวียดนามที่รักแต่ความสงบคราวใดที่สหรัฐอเมริกาทำการปูพรมระเบิดใส่เวียดนามเหนือคราวนั้นทหารจะทำการแห่ประจานเชลยอเมริกันไปทั่วหมู่บ้านว่านี่คือพวกเดียวกันกับที่ทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนคนชาวบ้านที่มีโอกาสฟังแต่เพียงพวกของตัวเองพวกเดียวจึงต้องเชื่อเป็นธรรมดา ภายในค่ายที่บ้านแบบใต้ดินที่สถาปนิกเวียดนามออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเป็นคฤหาสน์ของเหล่าเชลยมันใช้แบบขุดลงไปในดินลึกไม่น้อยกว่า3เมตรภายในใช้ไม้ชนิดต่างๆทำเป็นพื้นและฝาผนังซึ่งก็ดีไปอย่างที่ไม่ต้องทำเป็นกรง หลังคาเป็นไม้ซุงขนาดคนโอบวางเรียงกันเมื่อวางชั้นแรกแล้วก็ใช้ดินถมทับลงไปเราใช้ซุงขนาดเดียวกันวางทับอีกคราวนี้วางขวางกับครั้งแรกเราทับด้วยดินอีกครั้งแล้วก็ซุงอีกครั้งรวมแล้วหลังคาทำด้วยซุงซ้อนกันถึง3ชั้น บนสุดเป็นดินที่มีการปลูกต้นไม้ต้นหญ้าให้กลมกลืนกับธรรมชาติห้องใต้ดินที่มีขนาด 5x10 เมตรเราใส่คนเข้าไปถึง154คนก็เลยไม่ต้องเดินกันแม้แต่ตอนนอนก็ต้องนอนเรียงกันเหมือนหมูที่รอมีดหมอมาตอนใครกระดิกสักคนทุกคนต้องตื่นหมดนั่นเป็นวัตถุประสงค์ของสถาปนิกที่ออกแบบอยู่แล้วเรื่องของความแข็งแรงนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการแหกคุกเป็นอันตัดไปได้หรือแม้แต่การทิ้งระเบิดแบบปูพรมที่ใครๆต่างกลัวแต่บ้านของคนคุกพวกนี้กลับไม่กลัวเพราะใช้หลักการของบังเกอร์แบบปิดมาทำการสร้าง บ้านหลังที่อยู่บนพื้นราบตามแบบบ้านปกติของคนทั้งโลกนั้นที่เห็นมีอยู่6หลังซึ่งแน่นอนที่บ้านพวกนั้นก็คือบ้านของพวกผู้คุมความสุขสบายในความกว้างขวางและแข็งแรงในการป้องกันศัตรูล้วนเป็นฝีมือของเราเชลยทั้งสิ้นรวมทั้งหลุมหลบภัยเมื่อมีการโจมตีค่ายทั้งจากทางพื้นดินและจากทางอากาศ ต้นไม้ที่ใหญ่ขนาด 2-3 คนโอบสูงเสียดฟ้าทอดใบและกิ่งก้านปกคลุมบริเวณชนิดที่แสงแดดไม่มีโอกาสลอดลงสู่พื้นดินได้นั่นหมายความว่าหากมีการถ่ายภาพทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามย่อมทำไม่ได้หลายต่อหลายครั้งที่สหรัฐพยายามจะถ่ายภาพทางอากาศแต่ก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวถึงขนาดใช้การถ่ายภาพจากดาวเทียมแล้วก็ตามเครื่องมือทุกชนิดที่นำมาใช้ไม่สามารถจะใช้ได้เนื่องจากความทึบของต้นไม้ใหญ่เหล่านี้นั่นเองความสำคัญของตัวเชลยที่เวียดนามเหนือต้องเก็บเอาไว้เป็นเครื่องต่อรองกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานั้น เวียดนามเหนือลงทุนใช้ทหารของตนถึง1กองพันที่มีจำนวนกว่า300คนในการป้องกัน ทหารเหล่านี้ล้วนคัดมาจากผู้ที่สูงส่งด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองทั้งสิ้นนอกจากนี้จะต้องมีความรู้ความสามารถในการเผยแพร่ลัทธิทางการเมืองในการที่จะทำการล้างสมองเชลยพวกนี้ให้หันมานิยมชมชอบในระบบการปกครองของมันอีกด้วย พวกมันพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะทำให้สำเร็จให้ได้ทั้งวิธีการที่รุนแรงด้วยการทรมานสารพัดวิธีการใช้น้ำเย็นเข้าลูบการให้สิทธิ์เหนือกว่าเชลยคนอื่นหรือแม้แต่การลดสิทธิ์ที่เชลยอื่นๆได้รับ แต่ดูเหมือนตั้งแต่เริ่มงานมาแผนการล้างสมองเปลี่ยนแปลงแนวความคิดให้กับเชลยพวกนี้ยังไม่เคยมีผลสำเร็จบางครั้งเชลยจะแกล้งทำทีเป็นโอนอ่อนผ่อนตามซึ่งก็เป็นการทำเพียงเพื่อแลกกับสิทธิ์ที่เหนือกว่าเชลยคนอื่นๆเท่านั้นครั้นที่จะส่งออกไปทำงานจริงๆเวียดนามเหนือกลับเห็นว่านั่นไม่ใช่ผลที่แท้จริงเรื่องก็เลยเป็นว่าต้องหาหนทางกันใหม่ต่อไปอีก ในคุกเชลยไม่มีความสะดวกสบายอย่างที่ต้องการสิ่งที่ต้องการมากดูเหมือนจะได้ยากมากขึ้นในหนึ่งอาทิตย์จะได้อาบน้ำเพียงครั้งเดียวไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝนตามร่างกายเต็มไปด้วยกลากเกลื่อนหิดและตุ่มพุพองโรคผิวหนังจึงเป็นของธรรมดาสำหรับพวกเขาเหล่านั้นไม่มีใครรังเกียจใครไม่กลัวว่าจะติดเชื้อจากใครเพราะมันเป็นกันแล้วทุกคน โรคขาดสารอาหารหืดหอบวัณโรคที่คนส่วนใหญ่ต้องไอแคกๆเกือบตลอดเวลาร่างกายที่ผอมซีดมีแต่กระดูกรอเพียงวันตายเท่านั้นไม่มีการเยียวยารักษาไม่มีการถามไถ่หรือจัดหาหมอมาให้คนที่อยู่ก็อยู่ต่อไปส่วนคนที่ตายก็คนที่อยู่นั่นแหละเป็นคนเอาไปฝังให้บางครั้งยังแกล้งทิ้งศพคนที่ตายไว้เป็นเครื่องทรมานจิตใจคนที่ยังอยู่เล่นๆเพราะไม่มีอะไรจะมาแกล้งครั้นจะขอเอาไปฝังไปเผากลับเอาเป็นว่ายิ่งขอยิ่งไม่ได้ศพจึงถูกปล่อยให้เน่าจนอืดจนเปื่อยแล้วจึงให้ไปฝัง นี่คือบางสภาพที่เรียกว่าความสุขสบายของเหล่าเชลยศึกแห่งค่ายฟูหยาง บ่ายวันนั้นภายในบริเวณค่ายเหล่าเชลยได้รับคำสั่งให้พักผ่อน ความจริงแล้วไม่มีคำสั่งที่แน่นอนว่าให้พักผ่อนหรอกเพียงแต่ไม่มีการมอบหมายหรือสั่งงานก็เลยหมายถึงการพักผ่อนไปในตัวคนที่อยู่มากกว่า5ปีต่างรู้ระเบียบนี้ดีพวกเชลยซึ่งตอนนี้มีทหารลาวฝ่ายรัฐบาล122คนทหารอเมริกัน24คนทหารเสือพรานไทย14คนรวมทั้งสิ้น160คนพอดี นี่คือจำนวนที่เหลืออยู่จนถึงวันนี้เชลยหลายต่อหลายคนต้องตายไปมีทั้งที่ตายระหว่างการเดินทางมาที่ค่ายนี้หรือตายระหว่างที่อยู่ในค่ายซึ่งมีทั้งป่วยตายถูกทรมานตายถูกฆ่าตายเพราะฝ่าฝืนกฎรวมทั้งที่ฆ่าตัวตาย ความเศร้าโศกที่เคยมีให้กับเพื่อนจนบัดนี้มันเหือดหายไปหมดการตายเป็นของธรรมดาของเขาคนที่อยู่ล้วนกำลังรอวันตายทั้งสิ้น ชีวิตที่มืดมนไม่รู้วันรู้เดือนรู้ปีไม่มีข่าวจากภายนอกความห่างไกลจากส่วนหลังจนพวกเขาตั้งคิดว่าคงไม่มีทางจะรอดกลับออกไปอีกแล้ว เชลยทั้งหมดถูกสั่งให้นั่งอยู่รวมกันที่ลานกว้างในค่ายนั้นแม้ไม่มีผู้คุมมาอยู่ไกลแต่คนที่อยู่บนป้อมก็สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของทุกคนได้อย่างชัดเจน วันเวลาที่ผ่านไปกับการที่ต้องคลุกคลีกันอยู่ตลอดเวลาทำให้พวกเขาเหล่านั้นรักกัน ทอม อเมริกันคนที่ถูกจับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นใครจ่าสมบูรณ์ทหารเสือพรานเป็นคนถาม อ๋อเป็นนักบิน B-52 ชื่อพันตรีเนลสันผมรู้เท่านี้แหละ ร้อยเอกทอมมี่ทหารอเมริกันนิโกรอดีตนักบิน F-4 แฟนทอมเป็นคนตอบ วันนี้แล้วใช่ไหมที่เขาควรจะออกจากคุกแดดก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ Sergeant เพราะวันนี้ครบ7วันแล้วนี่ คุกแดดคือคุกดินที่ขุดลงไปในดินลักษณะของมันเมื่อคนที่เข้าไปอยู่จะนั่งไม่ได้เพราะคับแคบมากจะยืนก็ยืนไม่ได้เพราะมันตื้นจะนอนก็นอนไม่ได้เพราะไม่มีความยาวดังนั้นคนที่เข้าไปจะอยู่ในท่ายืนย่อเข่าตลอดเวลาการพักทำได้เพียงใช้หลังหรือก้นดันผนังไว้เท่านั้น หลังคาเป็นสังกะสีแผ่นเดียวสำหรับรับความร้อนจากแสงแดดเข้าไปอบภายในหลุมทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นส่วนช่วงกลางคืนนั้นก็จะได้รับไอเย็นจากน้ำค้างนั่นคือกลางวันจะร้อนจัดและกลางคืนจะกลับเย็นจัดไม่มีการผ่อนปรนแม้จะออกมาขี้มาเยี่ยวถ้าจะทำก็ทำในหลุมนั่นแหละไอ้ขี้เยี่ยวนี่แสนจะทรมานก่อนที่ใครจะเข้าไปอยู่เพราะมันเคยมีคนอยู่ก่อนมาแล้วขี้เยี่ยวที่แห้งเกลอะกรังเหม็นจนทนแทบไม่ไหวเราต้องมาโดนของตัวเองทมทับเข้าไปอีกไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่อยู่ในนั้นทนได้อย่างไรอาหารวันละมื้อพร้อมกับน้ำที่ได้แค่อิ่มเดียวทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ตายถึงเวลาผู้คุมจะเอามาวางไว้ให้กินก็กินไม่กินก็ช่างไม่มีการเปิดดูว่ายังอยู่หรือตายแล้วคราวนั้นเฉลยตายในรูคุกผู้คุมถึงจะรู้ก็แกล้งไม่สนใจรอกระทั่งศพเปื่อยนั่นแหละจึงจะเกณฑ์นักโทษมาช่วยกันเอาออกไปทิ้ง